ค่ะวันนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมนะคะดิฉันนางสาวเยาวรักษ์สิงห์สำราญนะคะพร้อมกับท่านวิทยากรประจำรายการนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ที่อำเภอคลองขลุงนะคะพร้อมกับผู้ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมอำเภอคลองขลุงนะคะท่านแรกนะคะท่านวัฒนธรรมอำเภอคลองขลุงคุณพี่จันทาสวัสดีค่ะกับนะคะท่านสองนะคะคือกำนันฟุ้งนะคะ กำนันฟุ้งปานสุขนะคะรองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอคลองขลุงนะคะ ค่ะวันนี้ทั้งสองท่านก็ให้เกียรติกับทางรายการนะคะจะมาแนะนำวัฒนธรรมของอำเภอคลองขลุงนะคะเอ่ออยากให้คุณพี่จันทาช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าวันนี้เรามีอะไรมา แสดงให้คุณผู้ชมฟังดูดูบ้างคะ
สวัสดีค่ะวันนี้อำเภอคลองขลุงนะคะได้นำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นเกี่ยวกับการแสดงเพลงฉ่อยนะคะของตำบลวังแขมอำเภอคลองขลุงนะคะมามาแสดงวันนี้ศิลปะการแสดงพื้นบ้านนะคะในส่วนของการอาหารพื้นบ้านแล้วก็มาจำหน่ายด้วยนะคะแล้วก็มีแกงหยวกแกงบอนนะคะหลากหลายก็มีขนมทางฝั่งนู้นก็มี ขนม อะไรนะ อะไรนะปลากิมปลากิมแล้วก็หลากหลายหลายอย่างนะคะมาให้ท่านผู้ชมที่มาเที่ยวในงานนพเล่นเพลงในหมู่บ้านวัฒนธรรมของอำเภอเรา
ค่ะ
ค่ะ
จำหน่ายด้วยใช่ไหม
จำหน่ายด้วยนะคะจำหน่ายด้วยโดยใช้เงินพดด้วงนะคะ
ค่ะ
ย้อนอดีตไปในสมัยก่อนนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะคะอยากให้กำนันฟุ้งนะคะช่วยแนะนำกิจกรรมในวันนี้นำอะไรมาโชว์คะ
ครับ ครับขอสวัสดีนะครับผมกำนันฟุ้งปานสุดในฐานะผู้นำทีม ทาง เพลงพื้นบ้านก็ได้แก่เพลงฉ่อย นะไม่ใช่นักแสดงที่อาชีพนะ
ค่ะ ค่ะ
โดยภูมิปัญญาท้องถิ่นจริงๆได้รับ การแนะนำจาก ผู้อาวุโส เก่าๆ บางท่านก็เสียชีวิตไปแล้วบางเดี๋ยวนี้ที่ยังสอนอยู่ก็เก้าสิบกว่า นะแล้วก็ให้กับ ทีมงานของเครือข่ายวัฒนธรรมของ ตำบลวังแขมและก็ตำบลวังยางของอำเภอคลองขลุง
ค่ะ ค่ะ
พร้อมกันนั้นก็ยังได้นำอาหารนะนะ เป็นแบบโบราณอีกเช่นกันนะครับมีแกงหยวกแกงไข่น้ำ แกงบอนนะของโบราณแท้ๆจาก พ่อแม่นะได้สอนให้ลูกหลานทำมันก็สืบทอดกันมา
ค่ะ
นะครับวันนี้เอา เพลงฉ่อยพื้นบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่นมาเนี่ยก็จะมา แสดงนะครับเกี่ยวกับงานประพาสเล่นเพลงเนี่ยวัฒนธรรมไทยเราก็มา แสดงคนเล็กน้อยนะแต่นักแสดงเขาก็มีภูมิปัญญาที่แข็งกล้าเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะสามารถแต่งเนื้อหาสาระที่จะเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม
ค่ะ
เก่าๆได้นะวันนี้จะเดี๋ยวก็ชมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะได้รับฟังนะครับครับ
ค่ะอาจารย์คะ อาจารย์สนใจเพลงฉ่อยเราเคยทำรายการเกี่ยวกับเพลงฉ่อยมาแล้วใช่ไหมคะวันนี้เราก็จะมีอีกหนึ่งเพลงฉ่อยอาจารย์เคยมาสัมภาษณ์
ใช่ ครับ
เกี่ยวกับเพลงฉ่อยของอำเภอคลองขลุงไหมคะ
ครับวัฒนธรรมของขลุงเนี่ยเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมนะฮะเป็นอำเภอแรกๆของจังหวัดกำแพงเพชรเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมดั้งเดิมลึกมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลึกมากเราจึง ได้ขอร้องอำเภอแต่ละอำเภอนะฮะสภาวัฒนธรรมอำเภอมาช่วยกัน
ค่ะ
ช่วยกันรวบรวมสิ่งเหล่านี้ไว้วันนี้เราจะได้ดูหลากหลายทีเดียวของคลองขลุงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันแรกกำนันฟุ้งจะนำเสนอเพลงฉ่อยใช่ไหมฮะซึ่งหาดูได้ยากนะขณะนี้คนติดใจกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยว่าทำยังไงนะฮะที่เขาถ่ายทอดโทรทัศน์ไปแล้วนะไปยังไงนะครับเดี๋ยวเราเชิญชมเลยเนาะอ่าอ่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
เอาวันนี้เราจะมาเล่น เรื่องอะไรกันดีที่ลานวัฒนธรรมแห่งนี้
เอาก็
ที่จะเป็น
ในเมื่อเรา เรียนการแสดงเพลงฉ่อยนะเราก็จะสืบสานของ รุ่นปู่ย่าตายายที่ท่านได้สืบสานกันมา
ใช่ครับ
ที่อย่างคนรุ่นเก่าเนี่ยอย่างปู่เหรียญปู่ล่อนอย่างยาเปลี่ยนเนี่ย
เอาตั้งแต่ตำนานเลยเนาะ
เอาเอาตั้งแต่นานเลยเออ
ตั้งแต่ตำนานมาแล้วก็เราจะคุยกันเรื่องประพาสต้นสักเรื่องสองเรื่อง
เออผู้เฒ่าผู้แก่เขาสอนมาเขาเขาก็เล่าให้ฟังว่าเออเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วเมื่อร้อยสองปีที่แล้วพระพุทธเจ้าหลวงไอ้ปิยมหาราชอ่ะเสด็จพระต้นมาบ้านเรา
ครับเพื่อความสนุกสนาน อ๋อ
ก็เขาก็ลองรับเสด็จกันให้ให้ให้ทอดพระเนตร
ใช่
เออเออให้ดู
ได้ดู ให้ท่านได้ทอดพระเนตรได้ไอ้นั่นของชาวบ้านเป็นวัฒนธรรมโบราณมาตั้งเกือบสองร้อยกว่าปี
เออ เออ เราก็เลย เราก็เลยเออเอามาเอาเนื้อ
นะครับร้อยกว่าปี ตรงนี้มาเล่นกัน
พยายามแต่งเนื้อให้เข้ากับสมัยก่อนที่ท่านลองมาแต่วันนี้เราจะเล่น
ครับ เริ่มท่องเที่ยวก่อนอ่าเริ่มท่องเที่ยวก่อนเดี๋ยวน้อยนึง
สามสามเรื่องเออเรื่องท่องเที่ยวก่อน ของกำแพงเพชรก่อนแล้วก็
ให้ได้ชมกันว่ามีอะไรมั่ง
ไป เมื่อยุครับเสด็จสมัยนั้นแล้วก็มายุคหลังๆนี่คือประเพณีสงกรานต์
ครับ
อ่าตอนนี้ก็เอาเราก็
เอาเอาเลยเพื่อไม่เสียเวลาเนาะครับว่า
อ่ะก็ ลองฟังตัวอย่างสัก
อ่าเลยครับครับ
ก่อนนะครับ
ครับครับ
เออ เออเออ เออ เออจะขอกล่าวคำต้นเป็นต้นทนคำถ้อยในทำนองเพลงฉ่อย ก็ของไทย ก็ของไทยจากพวกเราชุมชนตำบลวังยางวังเขมละจะไม่ขออมแอม มันน่าอาย มันน่าอายตำบลวังยางวังเขมละอยู่อำเภอคลองขลุงเป็นดินแดนเรื่องรุ่ง มานานหลาย มานานหลายก็อำเภอคลองขลุงอยู่จังหวัดกำแพงเพชรเมืองกล้วยไข่รสเด็ด นั่นยังไง นั่นยังไงพวกเราร่วมสืบสานในตำนานเพลงฉ่อยมานานอยู่ไม่น้อยไปกว่าใคร ไปกว่าใครแต่ถ้าผิดพลั้งพลาดหรือบังอาจเกินกล้ำเราก็ขออยู่หนึ่งคำคือขออภัย คือขออภัยมาช่วยกันสืบสานต่อนะแม่พ่อน้องพี่มาช่วยกันสืบสานต่อนะแม่พ่อน้องพี่ให้เพลงฉ่อยเรานี้มีต่อไป เอชา เอชาเอชาก็ชาชาน้อยแม่
มาช่วยกันสืบสานต่อนะแม่พ่อน้องพี่ให้เพลงชอยเรานี้ มีต่อไป มีต่อไปพูดถึงเพลงชอยนั้นมีมาอยู่นานนักมาช่วยกันอนุรักษ์ จะได้ไหม จะได้ไหมวังเข็มวังย่างบ้านฉันรู้จักกันมานานขอคนรุ่นใหญ่เขาเคยโชว์ อยู่บ่อยไป อยู่บ่อยไปอย่างปูล้อนปูเหรียญอย่างยาเปลี่ยนอย่างป้าอองอย่างป้าผู้ก็เคยร้อง มานานหลาย มานานหลายอย่างยาสะเองอย่างลุงส่งบอกกันตรงๆนะพี่น้องว่าพวกเขาก็เคยร้อง มามากไป มามากมาอย่างพ่อเฉลิมอย่างแม่เฉลียวก็ขับเคี่ยวกันเต็มที่อย่างพ่อเฉลิมอย่างแม่เฉลียวก็ขับเคี่ยวกันเต็มที่ก็ร้องกันมาหลายปีรู้หรือไม่ เอชาเอชาเอชาเธอชาชา
น้อยแม่